เมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้ข้อมูลหายนะฮะ ก็เลยต้องลบโหลดเกมใหม่โคตรเชี่ยเลย มันจะย้อนข้อมูลนิดเดียวอย่างดีไม่ได้ย้อนเยอะ ย้อนไปแค่ ก่อนที่เราจะอัพเวลโซนิก ร่างในหนังอะ เพราะงั้นก็ปกติทุกอย่าง ก็ตัวละครยังครบเหมือนเดิม ยังดีแล้วเนี่ยโอ้ ตอนแบบเครื่องโดนรีเซ็ตใหม่แล้วแบบโอ้ my Jesus Christ แบบกูเศร้าเลย ลบโหลดใหม่ดูเผื่อมันได้ผลแล้วมันก็ได้ผลด้วย ก็ความจริงโซนิกกู100กว่าแล้วแต่ว่าก่อนแหละข้อมูลโดนลบไปส่วนหนึ่ง อย่างนี้โซนิกพาไม่ได้โดนลบนะโอ้ยเศร้าเลยนะให้มันลบออกจริงอะ โอ้โหอย่างสวยเลยเรื่องแสงเรื่องแสงเรื่องแสง เบบี้โซนิกเออ แล้วก็อีเวนต์ Sonic 2 ก็จะมาอีกแล้วเหลืออีก2วันแล้วนะฮะ ก็คืออีเวนต์จะเหลือ1วันตอนเที่ยงคืนนะฮะ จำไว้ด้วย แนวนั้นจันไปโจ ไปขี้เกียจเก็บอีเวนต์ตอนเที่ยงคืน โคตรนาน เพราะงั้นก็วันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนอีเวนต์ภาค2จะมานะ แล้วก็ภาค3โดนอัปเดตเข้ามาละ เกมจะให้อัปเดตนะฮะตอนช่วง6โมง โอ้โห เพิ่งรัวจังวะ เดี๋ยวนี้ซีก้าเขาใจดีคืนรหัสได้ โอ้ เออ อย่าฟิวนะมึงนะไอ้โซนิกแฮะ มานี่เลยมาสู้กู โอ้ยเอกแม่นึงไม่เคยลดน้ำหนักเลยอ่ะโอ้โอ้ โอ้ ยังพูดอะไรนะไม่ดีโอ้ยไม่มีอะไร โอ้ยไม่น่าเลย สรุปไหนโง่ โอ้ยกูไม่ได้ชื่อโง่ I'm being see you เหี้ยอะไรไม่ นี่แก นี่แกล้มฉันได้ไง เอื้อเป็นไปไม่ได้ ไปแล้วก็คือคำแปลโดยตรง โอ้โบรโฆษณา ก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปหาเพลงอื่นก่อน เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยว6 นาทีนานอยู่ การหมด ที่ วิ่งแบบธรรมดาก็ได้ โคตรแหลกเอ้ย นี่คือ tutorial ไว้เชื่อผมเชื่อผม <laughs> tutorial แบบให้ผู้เล่นลองเล่นเอง นี่คือ quest ปัจจุบันที่เรายังติดค้างไว้อยู่นี่หว่า รู้สึกว่าเขาจะแก้โมเดลด่านแล้วก็เพิ่มตัว Sonic 3 เข้ามา เป็นตัว Shadow ในหนังนั่นเอง ไปดูอัปเดตมาละ แต่ต้องรอวันด้วยนะ ก็คือมันจะมีอยู่ 14 วันใช่ไหม เออ แล้วมันก็เพิ่งจะ 5 กว่าวันเอง อย่าให้ดูตอนแพ้ ไปไปตกได้แล้วโซนิก โซนิก โฆษณาปัญญาอ่อน รับตังค์ก่อน นี่ไง นี่ นี่ฮะ ก็เนี่ยแหละ นี่ครับ โอ้ เขาเหลือ 1 วันแล้วเหรอ อ้าว โบร โอ้ย วันนี้กูได้เก็บยังวะเนี่ย ลองเล่นใหม่ดิ ว้า 13 นาทีแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยว ขอตาสุดท้ายเลยนะ หยุด ไม่เป็นไร ไม่ต้องอะไร <laughs> นี่ไงเล่นในนิวยอร์กซิตี้ในนิวยอร์ก ก็ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละ นิวยอร์กซิตี้ปลอมๆ เว้ยน้อง กูแค่ใส่ sound effect ของเพลง กูไปโหลดไฟล์เพลงมา รู้สึกเพลงมันสั้นแค่ 37 วินะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ อัดคลิปอยู่เว้ย โอ้ย มือลื่น โอ้ 14 เอา ไหวยังวะวันนี้ Stop right now. Oh man. ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน บายน้อง